ปากแซ่บ
ปากแซ่บมาแล้วจ้า
วันนี้แซ่บกันที่สุดๆไปเลย
เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
ส่งของมาให้เราด้วยวันนี้
ครับคุณยาย
คุณยายยายต่อย
ยายต่อยนะฮะยายต่อยเนี่ยก็จะทำแบบหนังไก่อบหนังไก่กรอบต่าง
และถ้าเกิดมันจะดีมากเพราะว่าต้องกินคู่กับน้ำพริก low fat
ๆนี
ของเขา low fat นะคุณเพราะว่าวัตถุดิบที่เขาใช้มันมีทั้งแซลมอนปลาสลิดแล้วก็อกไก่
่ เลิศวินี่แบบถ้าเรากินคลีนนี่คือจบนะช่วงนี้คุณโดมก็รักสุขภาพมากขึ้นนางก็ออกกำลังกุ้งกำลังกาย
เออ เออ ใช่ ออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ทั้งหมดนี้ฉันจะเหมาเอากลับบ้านหมดเลย
ใช่ เชิญเลยกูกลัวมึงจะหยิบแค่หนังไก่กลับไปค่ะ
อ้าวหนังไก่ก็ว่าไม่ได้เพราะว่าหนังไก่เขาอะเป็นหนังไก่ที่อบคือทอดด้วยนะแล้วไปอบด้วยแล้วก็รีดสะบัดน้ำมันด้วย
เออ อ๋อเป็นอบให้รีดน้ำมัน
เออ
เป็นอย่างนั้น
คือถามว่าอ้วนไหมคือแหมกินหนังไก่อะคุณจะไม่ใช่แบบมากินผักมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ว่ามันก็มีวิธีการที่ทำให้มันรีดน้ำมันออกสะบัดน้ำมันออกไง
อืม อืม ถูกต้อง
เออ
ซึ่งหลายคนว่าเอ้าหนังไก่นี่เหรอไม่ใช่ห่นาอันนี้ยายโดมเขาติดไก่ทอด
ไม่ใช ไม่ใช่ อืม แต่นี่ ทาดาน
เฮ้ยอันเนี้ยมันเหมือนหนังคือเราเคยไปซื้อขนมถุงใหญ่ๆมาโดม
เวลากลับจาก
ต่างจังหวัดนะ
ต่างจังหวัดมอเตอร์เวย์อะแวะมอเตอร์เวย์มันจะเป็นขนมถุงใหญ่ๆ
มอเตอร์เวย์ตรงเนี้ยถุงใหญ่ๆอ่ะ
feel นี้เลย
แต่นี่คือหนังไก่
แล้วคือเขาบอกว่ามันหนังไก่อบกรอบของยายต่อยที่กรรมวิธีทอดและอบรีดสะบัดน้ำมันแผ่นมันเลยบางกรอบ
อืม อ่า
มีความกรอบกร่วมแต่ว่าน้ำมันมันจะไม่มีการอมน้ำมัน
ดูชิ้นนู้นสิดูชิ้นสิดูชิ้นสิ
อ่ะลองดู
ดูชิ้นสิดูชิ้นสิ
ฉีกปุ๊บ ฉีกปุ๊บฉีกปั๊บ ปุ๊บ
อุ้ย
วาย บางกรอบ
มึงเทสิเทเลย
บางกรอบ
เทก่อนเออเท แล้วเขาบอกว่าถ้ากินกับน้ำพริกเขานะคือเลิศ
พอแล้วนะ
ไหนดูสิความอุ้ยแต่จะบอกว่าหยิบครั้งแรกคือรู้เลย
เนี่ย ยังไง ว่า
อ่ะผมปล่อยมือนะ คุณดูดิ
มันไม่มีมันนะ
ไม่มัน มันไม่มันปกติหยิบก็คือช่ำแล้วช่ำนิ้วแล้ว
ปึ๊บปั๊บปึ๊บคือมันแห้
แล้วพอมันแห้งมันผ่านการรีดน้ำมันอะโดมันจะกรอบแบบกรอบมากอะ
ง เก็บไว้ได้นานถูกไหม
ไหนดิ
เค็มอ่อนๆแต่ว่า
มึง
ความหอม ของ มันหนังไก่อ่ะมันอยู่ครบ เพลิน
กูว่ารู้แล้วว่าทำไมเขาถ่ายขายถุงใหญ่ มึงมาเรื่อยๆได้เลยเว้ย
มันไม่หมด จริงๆอืม
มาเรื่อยๆมันเหมือนแบบ ถ้าเข้าไปกับกูในโรงหนังอะคือเป็นไงอะ
อืม
ก็คือจนจบเรื่อง
อืม
มึงทำอะไรนั้น
อะไร
คือทำอะไรเก็บกลับบ้าน
ไม่เผื่อจะเติม
โดมนะเป็นชอบแบบเวลาลูกค้าเข้าชอบเอาของกลับบ้าน
เอ้า แล้วถ้าจะไม่เอากลับบ้านจะทิ้งไว้มันบูดหรือไง ก็ต้องเอากลับบ้านเป้า
มึงรู้ไหมทีมงานเขาคุยกันข้างหลังเวลามึงกลับบ้านอะ
ว่า
บอกไม่เหลือไว้ให้พวกหนูกินเลยพี่
ทีมงานใครพูด ชื่อมาเลย
เนี่ยพอกูออกตัวแทนอะพอกูพูดชื่อเดี๋ยวก็พี่ผิดใจกัน
พูดชื่อมาดิ
โดมจะเราจะพูดได้ยังไงเมื่อน้องมันบ่นอะ
มึงพูดมาขนาดนี้แล้ว
มันอยู่ที่มึงว่า มันอยู่ที่ว่ามึงทำไมไม่แบ่งเหลือให้เขากันเนี่ยหนังกุ้งหนังไก่จะมาเก็บเอากลับบ้าน
มันมีตั้งหลายถุงยายต่อยส่งมาตั้งหลายถุง
ก็เข้าใจแต่มึงเอากลับหมดไม่ได้ไงคะ
ไม่ได้ เนี่ยไม่ได้เอากลับเลย นี่เอามา
มึงซ่อนแล้ว
โอ้โหซ่อนได้เลยกูบังมิดเลยมั้ง
มึงซ่อนแล้ว ใช่ ใช่
มันไม่มีทางไม่เห็นเลยมั้ง
น้องๆมันก็รอจะกินกูรู้ว่าอร่อยแต่ว่ามึงก็ต้องแบ่งปัน
ก็แบ่งก็กินกันอยู่แล้วทุกครั้งเขาก็ได้กินกันหมด
สังเกตไหมคนเฮียจะเสียงสูงก็แบ่ง สูงเลยอ่ะเสียงสูงเลยอ่ะ
ทำไม หนังไก่ทำไม
คือเข้าใจว่ามันอร่อย
ไม่พูดต่อนั่นสคริปต์โอ้โหไปทำงาน
พูดหมดแล้วค่ะว่ามันกรอบมันกินเพลิน
เขาบอกว่าจะให้ดีต้องกินคู่กับน้ำพริกของเขาด้วย
ก็ยังไม่ได้ถึงกับหยิบน้ำพริกไง มึงรีบร้อนอะไร
มันไม่ต้องหยิบก็คือต้องพูดเลยว่าเนี่ย คือเขาทำรสชาติหนังไก่มาให้มันแบบว่าเคี้ยวเพลินๆแล้วก็รสชาติไม่หนักมากเค็มอ่อนๆกลางๆ
กินเปล่าๆก็ได้
เพื่อที่ว่าจะได้กินคู่อย่างอื่นได้แต่กินเปล่าๆเองก็จะได้กินได้เยอะ ถูกไหม
อ่ะมาลองกับน้ำพริกน้ำพริกก็มี3แบบด้วยกันประกอบไปด้วยปลาสลิด
อืม
อกไก่
อกไก่
แซลมอน
แซลมอน
ส่วนตัวผมแล้วนะผมเนี่ยจะถ้าให้เล็งก่อนเลยนะ
อืม
ผมจะไปในทางแบบปลาสลิดก่อน
ทำไมต้องเลือกปลาสลิดก่อน
เพราะผมถูกจริตกับปลาสลิดผม ชอบปลาไทย ผมชอบปลาไทย
เก่งเก่งดี
ไม่เอานี้ไว้ คุณล่ะ
ผมเลือกอกไก่
เพราะว่า
เพราะว่าเราอยากรู้ปกติอกไก่มันเป็นสิ่งที่ดูเอามาทำ อาหารได้อย่างได้ ไม่หลากหลายปกติมันคืออกไก่ก็เอาไปย่างเอาไปอบเอาไปนึ่งเอาไปต้มอะไรหรือเอาไปฉีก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 แต่เนี้ยพอมันไปทำเป็นน้ำพริกอะอยากรู้ว่า
เยอะแยะ
texture ของมันเป็นยังไงอกไก่ปั่นหรืออะไรเงี้ยอันนี้อยากรู้ว่า texture จริงๆแหละเวลาอกไก่อะอกไก่มันมีความเหนียวถูกไหมมีความแบบไม่ได้นุ่มไม่ได้กินง่ายอะ
เขาเรียกว่ากระด้าง
เอามาทำกระด้างเพราะฉะนั้นคือถ้าเอามาทำเป็นน้ำพริกอะอยากรู้เขาจะทำยังไงให้มันกินแล้วมันดูรู้สึกว่าอร่อย
ไม่กระด้าง
เออ
โอเค
ลองชิม
ปลาสลิดเนี่ยอุ้ย
สัมผัสแรกคือดมเข้ามาเป็นยังไง
หอมปลาสลิดมาก
หอมปึ๊บ
หอมเครื่องแบบ
พริกกระเทียมเนาะ
เครื่อง
พริกกระเทียมหอมเจียวใช่ไหม
เนี่ยกูนั่งดมไปไอ้นี่เลยยาหม่องพม่า กูนั่งลงเป็นฟ้าไทยเลยตอนเนี้ย
แล้วเรามายังไงอ่ะเราก็อย่างนี้เลย
ใช่ กินกับไข่เจียวพี่โดม
อันไหน
อกไก่กินกับไข่เจียว
และปลาสลิด
เท่านั้น
มาม่า
เส้นบะหมี่กึ พิมพ์
พิมพ์พูดแบรนด์ซะแล้วเขาก็ไม่เข้าแล้วทีเนี้ย
พูดแบรนด์ เขาไม่เข้าแบรนด์อื่นก็ไม่กล้าเข้าละ
ไม่เป็นไรกินกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มามี่ เพราะไม่เข้า ก็ไม่เข้าอ่ะ
ต้องไข่เจียวเหรออกไก่อ่ะ
ไข่เจียว
เท่านั้นเหรอ
ไม่ก็เอออะไรก็ได้แต่ว่าอยากให้ลองไข่เจียว
แต่เขาบอกว่าพิเศษให้ลองกับอันนี้
อ๋อมันจะคู่กันมันจะเกิดมาคู่กันมากกว่า
กูเข้าใจแล้วทำไมต้องมาม่า
ทำไมอ่ะ
กูเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องบะหมี่กึ่ง เพราะว่า อันเนี้ยมันมีความเป็น ผงผงมึงนึกผงผงออกก่อนนะ
อืมอืม
ผงผง
อืม
มีความแบบหอมหอมหอมเจียวหอมเจียวต่างๆเวลาเรากินกับบะหมี่กึ่งอ่ะ
อืม อืม
นี่มันคือเหมือนอีกรสหนึ่งที่ผสมมากับบะหมี่กึ่งเว้ย
อืม
รสชาติ
อืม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 
มึงนึกออกไหม มันก็เลยอร่อยอ๋อกูเข้าใจเขาแล้ว ไหนลองไข่เจียวกับอันนั้นสิ
อกไก่
อ่ะไข่เจียวกับอกไก่สิ
คืออกไก่เขาทำมาเป็นเส้นๆแบบนี้เลย
คือน้ำพริกเขาอะ low fat นะแต่ไข่เจียวเนี่ยก็ชุ่มมาอยู่นะที่ทีมงานทอดอะ
ก็ไม่เป็นไรไงเพราะว่าเราไว้ใจได้อยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นน้ำพริก low fat ในการช่วยแล้ว
อ๋อแบบ
อยากกินกับอะไรก็ได้
แบบนี้สินะ
ทำไมอ่ะ
ป๊าบ ไหนลองสิ
texture มันดีมากอะเนี่ยเพราะมันแบบ มันกรอบกรวมอะ ไข่เจียวมันมีความ นุ่มๆ fluffy อะไรของมันอยู่แล้วมันโอบของความกรอบกรอบกินกับข้าวเข้าไปด้วย ตามด้วยหนังไก่หนึ่งชิ้น
มึง กูรู้แล้วบอกอย่างนี้ อกไก่อะกรอบกว่าปลาสลิด
กรอบกว่าปลาสลิดเหรอ มันเลยต้องกินกับอะไรที่มันแบบหุ้มๆเนาะ
ไม่ มันกรอบกว่า เพราะว่า มันมีความกระด้างเวลาไปทำอาหารถูกไหมทีนี้พอไปทำให้ฟูกรอบอ่ะมันก็จะกรอบกว่าเป็นพิเศษ จากเนื้อที่กระด้างของมันอ่ะพอเอามาอบเอามาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็เลยจะมีความกรอบกว่า
อืม
แต่จริงๆอะกินกับอะไรก็อร่อย
ได้หมด
ได้หมด
ขอเส้นบะหมี่กึ่งมาได้ไหม
ฮะ
พี่โดมลองกินแซลมอนกับบะหมี่
เส้นบะหมี่กึ่ง แซลมอนนะ
อืม ดีทำไมอันเนี้ยเพื่ออะไรอ่ะ
ให้รู้ว่ากำลังพูดถึงสิ่งนี้อยู่
มึงอินฟลูเอนเซอร์เขาไม่ทำกันแบบเนี้ย
หืม กูแบบมาอยู่แล้วแบบสับ
มึงแบบสับอะไรมึงมาดีดผลิตภัณฑ์อย่างงี้
อ้าว
ผลิตภัณฑ์ลูกค้ามึงมันนั่งดีดป๊อกป๊อกป๊อก
ให้รู้ว่านะ
มึงทำไมมึงทุเรียนไงห้ามไม่ห้ามไง
ทำไมอ่ะ
ผลิตภัณฑ์เขาดีๆมึงไปนั่งปักปักปัก
หืม แซลมอนมันเป็นแบบ ฟูๆอ่ะนึกออกไหมเหมือน feel แซลมอนฟูอ่ะ
พิมพ์หนังไก่กินกับอะไรแล้ว work สุดที่เขาบอกมา
กินกับอะไรก็อร่อย
กูเกลียดคอมันอะ กินกับอะไรก็อร่อย อยากพยืดได้ปะ
ได้
แซลมอนเหรอ
คือ เส้นบะหมี่กึ่งอ่ะมันจะมีความเค็มๆอยู่นิดหน่อย แต่ว่าน้ำพริก low fat เนี้ยมันจะมีรสชาติออกแบบ จัดจ้านแบบหวานๆด้วยพอผสมกันแล้วมันเลยแบบ ครบรสแล้วก็มีความกรอบๆหอม หอมเนื้อปลา อืม อืม อืมอืม เอาไปเลย
อืม
หนังไก่อีก แซลมอนอร่อยเหรอ
แซลมอนอร่อยมาก
อืมแซลมอนอร่อย
มันเหมือนนี้ ชูชีอะ
อืม
ชูชีแห้งๆอะแต่เป็นแบบแซลมอนกรอบๆอะ อือหือ เฮ้ยแซลมอนดีมาก เฮ้ยแซลมอนกับบะหมี่กึ่งเลิศ
อืม ปลาดิบปลาดิบขอกินปลาสลิดก่อน
ปลาสลิดไข่ต้ม
ไข่ต้มเหรอ อ้าวงั้นตอนแรกบอกปลาสลิดกับมันมีกึ่ง
ก็ได้กินอะไรก็ได้ไง
อืม
กินกับอะไรก็อร่อย ยกเว้นกับมึงอ่ะ
แหม ก็เห็นชมไม่หยุดนะว่าอร่อยอร่อยอร่อย
ก็อร่อย
ทำมาปฏิเสธ
ค่ะ กูใช้ช้อนยี่ห้ออะไรเนี่ยโดนตะไคร่แดง
ว่าเคย
เลิศ อุ้ยอุ้ย
ปลาสลิดไข่ต้ม ข้าวสวย
ว้าว
กลิ่นมันจะเด้งขึ้นมากว่า ทุกตัว ปลาสลิดอะ หอมเด้งขึ้นมาเลยฟุ้ม อย่างเงี้ย คือไข่ต้มเลยอร่อยมาก อย่าลืมตามด้วยหนังไก่
ยายต่อยเขาเลิศว่ะ
เนอะ เพราะมันเป็นน้ำพริก low fat น่ะรอน
นี่กำลังจะพยายามหาว่า ยายต่อยคนจังหวัดอะไร ทำไมยายต่อยทำน้ำพริกอร่อย
สมุทรปราการไง
ไหน ไหน
อ่านหนังสือ
อยู่ตรงไหน ไหนคะ ไหนสมุทรปราการ
ผลิตที่
กูถามว่าบ้านเขาอยู่ไหนกูไม่ได้ถามว่าเขาผลิตที่ไหน
สมุทรปราการ
อันนั้นผลิตที่
เขาไม่บอกอยู่แล้วเขามาบอกทำไม
ก็กูพยายามหาไงไม่บอกก็ไม่ต้องบอก เหมือนมึงผลิตเพลงพิกซี่ออกมาเนี่ยอยู่กรุงเทพกูถามบ้านอยู่ไหนมึงอยู่กรุงเทพไหมล่ะ
กรุงเทพ
มึงคนภูเก็ตค่ะเนี่ยลืมกำพืชอีกแล้ว แล้ววางอ่ะโลโก้เขาวางอยู่ดีๆอ่ะ
ใครบิด โทษนะคะยังไม่ได้จับสีส้มเลยค่ะ
เอาเลยกูเลย กูแล้วเลย
อันเนี้ย อกไก่เนี่ย กินแบบเพลินๆ กลางๆ เพราะว่า texture ไก่มันกรอบๆเหมือนกินแบบ texture กรอบๆไป กลิ่นเพิ่มขึ้นมาก็จะมีแซลมอนที่มันจะมีกลิ่นเพิ่มขึ้นมา
อันนี้สำหรับคนที่ชอบ แบบผมแบบติดหวานนิดนึงติดหวานอารมณ์ชูชีอ่ะก็ต้องแซลมอน
เข้มข้นขึ้นมาคือปลาสลิดเพราะว่ากลิ่นมันโดดเด้ง
กลิ่นปลาสลิดก็จะโดดเด้งขึ้นมานะ
แต่ว่ามีเอกลักษณ์ทั้ง3อย่างและกินคู่กับหนังไก่ยายต่อยก็เลิศทั้ง3อันคุณผู้ชม
เราชอบที่ ไก่ยายต่อยไม่หืนอ่ะ หนังไก่ทอดอ่ะทุกคน
มันเลิศอ่ะ
ทำมาไม่หืนอยากรู้ยายต่อยใช้น้ำมันอะไร
นี่ฉันกินเพียวนะหมดถุงแน่นอน หมดแน่นอน
ยายต่อยไม่หืนเลย แล้วตอนเนี้ย แซลมอนหมดได้เลยในกระปุกเนี่ยเชื่อกูไหม
กับเส้นบะหมี่กึ่งอ่ะ
ไข่กับไข่ต้ม
ถ้าไม่ใช่สามอย่างเนี้ย คิดว่า อะไรเอามาทำน้ำพริก อย่างนี้ได้อีก
อ่ะสิ ไม่มีความรู้เรื่องอาหารอยู่แล้วแดกเป็นอย่างเดียวค่ะ อ่ะสิ
เออ ปลาทูได้ไหม เพราะปลาทูมันมีความ รสชาติมันจะเค็มๆเนาะ หรือ หมูฝอยเหรอ หมูฝอยมันทำให้มันกรอบๆขึ้น ที่เห็นบ่อยๆก็กากหมูเนาะแล้วก็
คือปลาเนี่ย
กล้วย เนื้อไหม
ไม่ออก
อ้าว ก็กล้วยฉาบไง เวลาคนเอากล้วยฉาบไปทำอ่ะมันก็เป็นน้ำพริกเจได้นะ กล้วยอ่ะ เอาไปทำกล้วยฉาบแล้วก็ไปคลุกกับผงปาปริก้าคลุกกับผงบาร์บีคิวอร่อยนะเว้ย
กล้วยมันเป็นผลไม้มันมีรสหวานของมัน และ
แล้ว
มันไม่เลิศ เต้าหู้ค่ะเลิศ
ตัดสินเลยว่าไม่รสกินแล้วหรอเคยกินแล้วหรอเคยกินแล้วหรอ เต้าหู้อะไร
เต้าหู้ขาวนี่แหละ
เขามีคนทำขายแล้วหนูไปเห็นมาหนูมาพูดได้ไงเอาสิ่งนี้มันไม่เคยทำสิ
หนูไม่เคยเห็นค่ะ
หนูเคยแดกซะด้วยซ้ำค่ะเอามาให้กูกินซะด้วยซ้ำ
อุ๊ยลืม
ทำเป็นพูด แหมแล้วมากระซิบกับกล้องไม่มีความรู้เรื่องอาหาร
จิ้งหรีดค่ะ รถด่วน
ขาวหรือเขียวพูดเลย
รถด่วนค่ะรถด่วนเชียงใหม่
ได้
ทอดกรอบๆคุก
เนาะ
ฮะ เส้นมะละกอ แต่กล้อง
อืม
เส้นมะละกอ
อืม
ใส่ปลาร้าใส่ปู
อืม
ส้มตำค่ะ
อืม อืม อืมอืม
กล้วยต้องหยวกกล้วยไว้มึง
กล้วยนี่แหละ อย่ามาพลิกแพลงความคิดกู
กล้วยเต็มที่คือกูเห็นคือบาร์บีคิว
ต้องเอาชนะให้ได้เลยมั้ง
แล้วคือไงมึงจะเอาเป็นแผ่นหรือว่าตำ
ชีวิตนี้ ตำก็ได้ กล้วยไปฉาบก่อนแล้วก็มาตำนี่แล้วใส่ลงไปกล้วยมันมีความมันอยู่ไง เหมือนเผือกเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม เผือกทอดเผือกคือที่เป็นเผือกฉาบอะ อร่อยจะตายเกลียดกูด
แล้วด่ากูมึงเคยกินแล้วเหรอไม่อร่อยไม่อร่อยมึงรู้ได้ไงว่าอร่อย
ก็นึกภาพว่าแบบนึกตามว่าไอ้กล้วยฉาบอะ
ถ้าเป็นน้ำพริกปากแซ่บ อยากทำน้ำพริกอะไร
ปักเป็ด
อุ้ย ไอ้เหี้ยดี ปากเป็ดดี ปากเป็ดทอดและเอามาตำ น้ำพริกปากเป็ดทอด
เพราะว่า
เพราะว่า ปากเป็ดมันเป็นเมนูที่เราว่ามันดูเหมือน ไม่คนไม่ค่อยคิดว่าจะเอามาทำเนาะ แล้วมันก็ลิงก์ concept ความปากแซ่บปากอะไร แล้วเป็นอาหารที่มันดู สนุก หรือไม่ก็พวก คางปลาทูอ่ะแก้มปลาทู
ปากกุ้ง
แก้มปลาทูคางกุ้ง
ปากกุ้งแต่เราใช้คำว่าปากกุ้งไงเพราะมันก็ช่วงปากช่วงคางเหมือนกัน
อ่า
น้ำพริกปากกุ้ง เป็นไง น้ำพริกปากกุ้งกรอบๆหัวกุ้งไปเลยเฮ้ย
เนาะ อืม
ทำขายซื้อบ้างทำจริง ตัดภาพไป
มาต่อย
อีก2 เดือนยายต่อย
มาต่อยทำ
มาเลยน้ำพริกปากเป็ดน้ำพริกกล้วยฉาบ
อืม
น้ำพริกเต้าหู้
อืม
ยายต่อยมาเลยทีนี้
มันต่อยมาแล้ว
รอบหน้ายายต่อยก็เลยเอามาให้เรา
เอามารีวิว
กูคิดล้านหนึ่งยายต่อย <laughs> น้องตั้มคิดล้านหนึ่งนะยายต่อย เฮ้ยมึงอร่อยจริงนะเนี่ย
ต้องมีติดบ้านนะ เพราะว่ามันกินง่ายมากแล้วก็
ไก่
หิวเมื่อไหร่หยิบขึ้นมาได้เลยอ่ะแล้วกินคู่กับอะไรก็ได้ก็อร่อยหมด
ไม่แล้วมึงอ่ะ ถนัดหนังไก่ทอดด้วยมึงชอบอะไรทอดๆอย่างนี้ด้วยแล้วน้ำพริกมึงไม่ชอบกินน้ำพริกแฉะ
มาก มาก กูชอบแบบนี้มาก
ใช่มึงชอบกินน้ำพริกแบบกรอบๆร่วนๆกินอะไรก็ได้ที่กระดากคออ่ะ
อืมอืม
มึงจะชอบ
เราต้องลองเอาน้ำพริกผสมกัน
อะไรนะ
เอาน้ำพริกผสมกัน
อะไรผสมอะไร
เอาแซลมอนกับอกไก่
สามอย่าง อ่ะส่วนผสม
เออยายต่อยเขาก็เลิศเนาะเขามีแบบ วิธีให้คนแบบกินเนาะ เหมือนแบบ
เก๋เนาะ
กินกับ
คือ
ไข่ต้ม
หนังไก่
อ่ะอ่ะ
ยายต่อยอะก็ละได้อยู่นะ
เก่งเนาะ
ก็ถ้าซื้อทีอะถ้าสมมติเราบอกอุ้ยผสมอร่อยก็ทีนี้ก็ต้องซื้อทุกรสละ
อืม
ก็ต้องซื้อทุกรสแล้ว
เฮ้ย
ยายต่อยก็ใช้ได้
มันได้นะ มันก็ทอนความเผ็ดของแซลมอนลงมา แล้วก็เพิ่มความกรอบของอกไก่เข้าไป
ตอนนี้คุณชอบแซลมอนใช่ไหม
อืม
ตอนนี้คุณชอบผสมแล้ว
เนาะ
คุณชอบผสมแล้ว
แล้วผสมกับอกไอ้หนังไก่อีก
อ่ะคุณลูกค้าต้องซื้อ2กระปุก
หนังไก่ด้วย
งั้นหนังไก่ซื้ออยู่แล้ว
หนังไก่ด้วย
อันนี้ซื้อ2กระปุก อ่ะกูชอบผสมแล้วจบแล้วสำหรับกูตอนเนี้ย
อ้าวเดี๋ยวก่อนดิผสมอีกแบบนึงนะ
มีอีกเหรอ
เอาสามอย่างเลยสามอย่าง
เลิศนะยายต่อยอะ
อืมมันต่อเก่งมาก
ยายต่อยเก่งก็คือว่าทำไมยายต่อยไม่ทำน้ำพริก3อย่างผสมมาใส่กระปุกหนึ่งไปเลยล่ะ
อืมอืมทำไมเหตุผลคืออะไร
แต่ว่ายายต่อยเลือกที่จะทำแต่ละรสแล้วเอามาคลุกรวมกันเอ้าอร่อยอีก
แยกอืม
จบเลย
เก่งไม่ต่อยเก่ง
ยายต่อยเก่ง
marketing เป็นเลิศ
เพราะว่าถ้ายายต่อยผสมเนี่ยรู้ว่าผสมอร่อยเนี่ย ยายต่อยจะขายได้กระปุกเดียว เลิศ
กินกับอะไร
กูกินกับข้าวไข่เจียวนี่แหละ
อืม อืม
โอเค
อืม
เก็ตเลยเอางี้นะ เดี๋ยวต่อยเขาทำขายแยกใช่ไหม เดี๋ยวผมจะทำ branding ของผม
คือ
น้ำพริกผสมยายต่อย
ซื้อสั่งกระปุกมา
กูต้องสั่งกระปุกมาเทรวม
เทมาเขย่าเขย่าเขย่าแล้วแพ็คเป็นอันเดียวแพ็คเป็นอันเดียว
กูขยะแล้วกูทำแพ็กเกจใหม่ ขาย
เลิศ
เพราะยายต่อยจะขายใน Shopee Lazada แล้วก็มีใน Facebook
เฟซบุ๊กชื่อว่าน้ำพริกยายต่อย
อ่าฮะก็ไปดูได้นะใน Shopee ใน Lazada อ่ะตอนเนี้ยมึงน้ำพริกผสมยายต่อยมึงกับกูไม่ได้
เลิศ
แล้วถ้าคนแพ้แซลมอน
น้ำ อะไรฮะ
ถ้ามีคนเดียวแพ้แซลมอน
คนแพ้แซลมอน
ก็กลับมาซื้อยายต่อย ซื้อสองอัน
ไม่ นี่มึงต้องทำพริกน้ำพริกผสมยายต่อย และน้ำพริกผสมปลาสลิดอกไก่ยายต่อย น้ำพริก แซลมอนอกไก่ยายต่อย mix
คนไม่ชอบอกไก่น้ำพริกสลิดแซลมอน
สลิดแซลมอนยายต่อย
ยายต่อย
เป็นไง มึงเชื่อสิไม่เกิน2 เดือนหรอก ยายต่อยทำก่อน
โดนจับ
<laughs> วันนี้อร่อยนะเอาจริงนะมีติดบ้านไม่เบื่อ
ติดไว้เลยฉันรู้สึกเลยว่าซื้อไว้เลยสามรสชาติ
อืม
แล้วก็สลับกันไปเลยมันจะไม่เบื่อเลยนะ
อืม
แล้วก็มีสมมติ กับข้าวบางอย่างบางทีซื้อมา ไม่ได้ซื้อมาเยอะแยะ มีอันนี้เข้ามาคือครบเลยนะโอบกอดทุกอย่างเอาไว้ในอ้อมอกเลย ความเผ็ดความเข้มข้นความอะไรคือโอบทุกอย่างเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วแบบเออกินฉันเถอะกินฉันเถอะอย่างนี้
พวกคลีนอะ
อืม
พวกคลีนวันๆกินได้แต่อกไก่อะ
อืม
ซื้อตัวนี้ไป
ลองสิลองสิ
ราดอีกทีหนึ่งข้างบน
ลองดู
ก็จะทำให้คุณเจริญอาหารว่าคือบางทีนั่งกินแต่อกไก่กับข้าวมันจะจืดใช่เรื่องไหม
ใช่ไหมล่ะ
หรือบางคนที่ทำกับข้าวไม่เก่งอะ
อืม
ทำมาแล้วอาหารแบบมันบ่ได้อะเอาอันเนี้ยโรยลงไปหน่อย
ไปประยุกต์กับเมนูอื่นก็ได้เนาะ
อย่างวันนี้พิมพ์ทำไข่เจียวมาไม่อร่อย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย แต่พอน้ำพริกมาปุ๊บ
กระด้างชิบหายไข่เจียวอะ
หุย ได้เลย
แต่สั่งกันได้คือเชียร์ให้สั่งไว้ติดบ้านนี่คือ
อืม
ถ้าพาราคือยาสามัญประจำบ้านน้ำพริกยายต่อยก็คืออาหารที่จะคู่ครัวบ้านคุณได้ตลอดไป
โอ้โหไม่รู้จัก พาราคือสามัญประจำบ้านน้ำพริกยายต่อยคือคู่ครัวของเรา
และหนังไก่ คู่ทีวีกูเลยอันเนี้ย คู่โซฟาคู่ทีวีกูเลย บ้านอื่นจะมีอะไรตั้งอยู่โคมไฟอะไรตั้งกูไม่สนบ้านกูมีหนังไก่วางอยู่อย่างนี้เลย
ใช่ โดมเป็นอย่างจริงๆล่าสุดนะ
มืออย่างนี้เลยอย่างนี้ และดูหนัง
โดมมีทุกอย่างติดโซฟานะ หมายถึงเศษขนมอะติดโซฟานะเต็มไปหมดเลย เรียบร้อย เลิศ
ไปบ้านกูมาแล้ว
อ้าวกูไปถ่ายคอนเทนต์บ้านมึงไง
แล้วมีเหรอ
มึงไม่เห็นไง
พูดเวอร์เกินจริงโดนสคบฟ้อง
ฟ้องเลยเพราะกูเป็นทนาย
อ่ะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมีไว้ติดบ้านนะครับเข้าไปดูได้นะครับใน
ครับ
Shopee ก็มี
ใช่
Lazada ก็มีหรือว่า Facebook Page น้ำพริกยายต๋อยครับผม
ครับหรือใครจะทำกินเองนะครับแซลมอน 50% พริกแห้ง 10% กระเทียม 7.5 ฮะ
ไม่ต้อง ต่อยไปนะที่ยายต่อยไปไม่ต้องอยู่อย่าหาทำ
ก็เฮียต่อยเขาบอกสูตร
อยู่เฉยๆอย่าหาทำ
โอเค
เออ ไม่อร่อยเท่าเขาหรอกเขาทำมาอร่อยแล้ว
กลับมาวิธีแล้ว
ยุ่มย่าม
อย่าง
เออ
วันนี้ขอบคุณยายต่อยด้วย
น้ำเอ้ยหนังไก่ด้วยอ่ะ
นะครับขอบคุณยายต่อยมากๆที่ เอาน้ำพริกอร่อยๆแล้วก็แบบไม่อ้วนแบบนี้มาให้พวกเราทานนะรวมไปถึงหนังไก่ซึ่งมัน balance มากกับอาหารที่ไม่อ้วนแบบนี้แต่อร่อย
ครับผม
มากๆอย่างคือ
จริง
low fat เรากินแล้วก็สบายใจ
ครับผม
ขอบคุณยายต่อยมากๆนะครับขอบคุณผู้ชมนะฮะสำหรับการรับชมรายการของเราด้วยเจอกันใหม่
ขอบคุณนะครับ
EP หน้ากับปากแซบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้ด้วยวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ มันดันพอดีเลย